ย้อนมา10,000 ปีก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมามรณภาพ ฮ่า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 วันนี้เราก็เอา ช้างแมมมอธไปกินน้ำพริกกันนะ แล้วก็ไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดฮ่าฮ่าฮ่าฉันก็เอาไปกินกับไก่กรอบฉันก็เอาไปกินกับหมูเชียงไฮ้ฉันก็เอาไปกินกับ ต้มยำกุ้งน้ำข้น นั่นแหละถ้าอยากได้อะไรเราก็ต้องล่าช้างแมมมอธให้ได้ ส่วนตอนนี้เราจะมีแผน อีกกลุ่มหนึ่งกระดักอยู่ฝั่งหนึ่งเพื่อดูสถานการณ์ก่อนว่าเป็นยังไงถ้าเกิดว่าพวกเราตายอีกฝั่งหนึ่งก็กลับมาสู้ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราชนะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะออกมา โอเคนะ อีกกลุ่มหนึ่งก็ออกมาแล้วก็มาล่าช้างแมมมอธเหมือนเรา โอเค แผนอย่างนี้นะซึ่งช้างแมมมอธมาหันมาทางนี้อยู่แล้วมันก็เห็นกลุ่มโล่ของด้านหน้าเราแล้วแล้วก็มีนี่ด้วยผี ยันมันหมอผีฉันก็ต้องรู้อนาคต หมอผีบางคนก็ไม่รู้อนาคตหมอผีไม่รู้อนาคตเลยแหละเฮ้ยอย่าไว้ใจฉันหน่อยสิเอ้าไม่ใช่ก็ได้ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ซุ่มอยู่ตรงนี้ แล้วฝั่งพวกเราก็ซุ่มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วช้างแมมมอธมันก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราก็ต้องซุ่มไว้ก่อนซุ่มไว้ก่อนซึ่งตอนนี้ช้างแมมมอธมันก็เห็นพวกเราแล้ว ให้นั้นเราก็ต้องซุ่มให้ดีๆ มันถึงเข้าหลังนะ ไปวันนี้แผนเราไม่สำเร็จเพราะช้างแมมมอธไม่เห็นเราก่อนให้นั้นเราก็ต้อง ไปสู้มันเลย จัดการมันหนักปอนหนักปอนหนักปิงหนักปอนหนักปิง เนี่ยช้างแมมมอธมาแล้วอย่า ฆ่ามันมันพุ่งเข้ามาแล้ว ปัง ชิกชิก เฮ้ยอย่าเข้าชนเลยไอ้ยกลัวแล้วครับพี่ เราออกมาเฟื่องของใส่มันปาหินใส่มันปาหินปังปัง ปาหินเลยยิงปืนวะเนี่ย ยิง มาตายแล้วเป็นลบไปทับเราแล้ว เอ้ยแล้วเราหาทางจัดการอีกหลายตัว มันเหลืออีก3ตัว ไม่รู้เหมือนกันไปอีก มาเหลืออีก3ใช่ด้วย มันจะมาจัดการเราแล้วว้า เฮ้ยมันจะมาจัดการเราแล้วช่วยด้วย ติดอยู่ได้ เฮ้ย ใครชนะเนี่ย เย้เราชนะแล้วแต่อย่าเพิ่งตกใจไปอย่าเพิ่งดีใจไปเพราะมันมีอีกกลุ่มหนึ่ง เปรียบเปรียบ ค่ะเฮ้ยมันมีอีกกลุ่มนึงมันมีเยอะกว่าเดิม เราต้องดูก่อน คุณน้าครับหรือว่าเราก็ส่งสัญญาณให้เพื่อนเรามาช่วยเลยครับหรือว่าเราเกิดทนสู้กับมันแล้วเอาตามแผนของเราเนี่ยถ้าเราตาย เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็มา จัดการช้างแมมมอธแทนเราหรือว่า เราจะชนะแล้วเพื่อนก็จะมาช่วยเราแล่เนื้อ หรือว่าเราจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนให้มาสู้กับเราเลย เราต้องดูก่อนเราต้องสู้ไปก่อนเพื่อเสียสละ โอเคเอาแผนนั้นแหละตามหัวหน้าหมอผีบอกเลย หมอไม่ใช่หมอผีธรรมดานะหมอผีบอกหมอผีบอกเลย หมอผี หมอผีอนันตปัจเย นี่มันมาแล้ว โอ้โห พุ่งเข้ามาหาแล้วพุ่งเข้ามาหาเราแล้วปังชิกปังชิก เอ้ยอุ้ยงวงมันเกือบโดนฉัน เฮ้ยเฟี้ยงอะไรของมันเนี่ย เราเฟี้ยงหอกใส่มัน จัดการมันหันนักโป๊หันนักปอมหันนักปิงหันนักบ้านหันนักปิง เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันติดอยู่มันติดต้นไม้จังหวัดนี้กระทืบมัน เอาไม่นะอาจารย์ มันนะหมอผีเราตายแล้วเราต้องแก้แค้นเพื่อหมอผีเรา ฝากเรียกพวกอีกพวกหนึ่งด้วยถ้าฉันตายแล้วพวกนายตายกันหมด เฮ้ย พวกออกมาเลยพวกเราตายกันหมดแล้ว พวกออกมาเลย เฮ้ยว้ามันงัดเรา ช่วยด้วยเอื้อเอื้อโอ้ยอย่างงัดฉันได้ไหม เอ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน เอื้ออย่ามางัดฉัน ตายกันหมดแล้ว <laughs> ฮ่า ทางโอ้ฉันขอไปเดินเล่น ได้ไหมโอเคได้ ไปกันเท่านี้พอเดี๋ยวเปลือง ไปกันแค่นี้พอเดี๋ยวเปลืองเดี๋ยวคนป่ามาล่าจนหมด นี่ เอ้ย พวกเราส่งมันส่งสัญญาณเรียกเราแล้วเราต้องไปจัดการมันแล้ว แม้แต่เพื่อนเราก็ตายเดี๋ยวก็ต้องไปจัดการมันเพื่อแก้แค้น ตาย คนป่าอุปลุปา จัดการมันหันนักโป๊หันนักปอมหันนักปิงหันนักว่างหันนักปิงจัดการมันเพราะตอนนี้มันรู้ตัวแล้วปากอือ เฟี้ยงใส่มันปัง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  เฮ้ยพูดกันมาแล้วเฮ้อ พอเราได้ผลที่เอาคนปลาหอกมาเยอะๆได้ผลอะไรเราตายกันเบื่ออะไรเนี่ยเอ้ย มือหน้าก็ตายไปแล้วเพียงแต่มัน ช้างมาเล่าอย่างนี้วะ ทำมันร้องอย่างนี้หรอปะ แสดงว่ามันเจ็บมากถ้ามันร้อง อย่างเงี้ย เอ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฟียงใส่มันปังชิก เอ้ย มันจะเข้ามาหาฉันไหมเนี่ย ไม่ต้องบอกหรอกว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า แต่ถ้าเข้าก็ตายแต่ถ้ามันติดต้นไม้ก็โชคดีไป เพียงสองใคร กลัว อีกกลุ่มหนึ่งออกมาเลยคนป่าได้เรียกอีกกลุ่มหนึ่ง เพราะแอบซ่อนไว้ไม่ให้พูด เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนมันจะแบบ หนีไป ถ้ามีสองกลุ่มมันยังอยู่ต่อสู้อยู่แต่ถ้ามีสามกลุ่มมันก็หนีไปแล้วให้สองกลุ่มนี้สู้ แล้วกลุ่มนี้ก็ได้หนีไปคนเดียวเหลือเราคนเดียวก็เลยหนีไป ไปร่วมกลุ่มจากพวกนี้ นี่ร่วมกลุ่มพวกนี้แล้ววิ่งไป หาพวกกลุ่มพวกนี้ แล้วก็ไปจัดการมันถ้ามันมาแล้วเรามี68คนไม่ต้องไปกลัว เยอะเฟียงหอกใส่มันปัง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 อ้าวอู้หูย ตายแล้ว การรถสำเร็จที่เอาคนปาหอกมาเยอะๆที่เฟียงใส่มันปัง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  เฟียงใส่ โอ้โห โอ้โหสุดยอดมากเลยเฟียงใส่ต้นไม้แล้วก็เฟียงใส่ศพช้างแมมมอธโอ้โหสุดยอดมากเลย เออ เออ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 เอางานแรก กลุ่มนึงก็เป็นตัวล่อไว้กลุ่มนึงก็เฟื่องหอก ใส่มัน เยอะตีตี เราสามารถชนะมันได้ แต่มันยังมี คนป่าอีกกลุ่มหนึ่งที่มันป่าเถื่อนกว่าผู้นี้อีก ที่มันอยู่คนละฝั่งกันด้วย นี่ ต้องมีคนเยอะ มาก มาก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 มามวกด้วย เด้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  หมอผีมันก็เยอะ นี่เด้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  แถมยังมันยังมีช้างแมมมอธสองตัวไว้โตดจานล่าตะเวนโตดตานล่าตะเวนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจ้างหมอผีมาเยอะมาก ไม่รู้ไม่ใช้กี่วอนเฮ้ยวอนนั้นมันเย็นแล้วเงินของญี่ปุ่นอะไรมันเงินของเกาหลี มีหมอผีคนหนึ่งกำลังกระโดดพวกนี้ค่ะ ไว้ชีวิตเธอเถอะฉันไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นเพราะเธอป่าเถื่อนอย่า ฆ่าฉันเลยไม่ฆ่าไม่ได้ ฆ่าไม่ได้อะไรหรอไม่ฆ่าไม่ได้อีอ้า แล้วจัดกระถา เฮ้ยไปเราไปจัดการมัน เรียกคนที่มาร่วมกลุ่มแล้วก็ตาย ไปล่ามันมันมีช้างแมมมอส2ตัวด้วยแสดงว่ามันเก่งมากมาเลี้ยงช้างแมมมอสได้แสดงว่ามันต้องมีอาหารให้ช้างแมมมอสถ้าเราขโมยอาหารพวกนั้นมาได้แล้วมันล่อช้างแมมมอสเราก็ได้สัตว์เลี้ยงเป็นช้างแมมมอสเอาไว้สู้ ใช่ แต่ก่อนอื่นเราฆ่ามันให้ได้ก่อนเถอะ ฆ่าได้อยู่แล้วเนี่ยยังไงก็ได้ ฆ่ามัน โอ้โหเราค่อยๆตายไปเรื่อยๆแล้วไม่ โอ้โห เสียบศพเดิมที่ตายไปแล้ว อย่ามาจิ้มฉันเลยฉันขอร้อง อย่า เฮ้ยไม่ได้ทำให้มอนมันมาเฮ้ย มันมาแล้ว โอ้ย เพียงหอไฟบ้าน เรือ ปัง เราค่อยๆตายไปเรื่อยๆแล้วแต่ที่พวกมันตายเราไปพวกเราตายแล้วไม่ใช่แม่มดของมันตายไปตัวหนึ่งแล้วไปนะ ไม่นะอะไรเราสมน้ำหน้าที่เพราะเราอยู่คนละฝั่ง อย่าเฟี้ยงไฟมัน เหลือนี่เฟี้ยงอะไรไว้เนี่ยเฟี้ยงใส่ต้นไม้เหรอเนี่ย นะครับนะ เราสู้มัน แล้วก็ชนะหรือก็แพ้แล้วก็ต้องสู้ เพื่อคนป่าอุปลูป้านี่ปังปังปัง ไอ้ ทำไมมันเก่งมากเลย เก่งหรือพวกเราอ่อนกันเนี่ยเฮ้ยอย่ามาพูดอย่างนั้นสิพวกเราต้องเก่งแล้วมันอ่อนอยู่แล้วอย่าตีตี เฮ้ยมันมุดเข้าไปตรงนั้นเราไปจัดการมัน เฮ้ยไม่นำมันล้อมเราไม่ไหวแล้ว ไม่โอ้ยฉันก็ดีดี ดี ตาย โอ้ยเราจะแพ้แล้วบาย ผู้มันไม่ ตายสักตัว แต่ช้างแมมมอสตายไปหนึ่งตัว เรียกเป็นตัวหรอวะเนี่ย แต่ในไม่ช้าก็มีคนป่า ที่มาเลี้ยงช้างแมมมอสอีกกลุ่มหนึ่ง ที่มัน เอามาคนมาแบบ น้อยมาก แต่ทหาร ตัวดีๆของมันนั่นก็คือช้างแมมมอสเด้มันเอาช้างแมมมอสมาเยอะมากซึ่งมันอยู่ฝั่งเมื่อกี้แหละแล้วมันก็เตรียมที่จะมาบุกอันนี้ ฝั่งอันนี้ก็ไม่ยอมก็เรียกช้างแมมมอสมา 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะช้างแมมมอสมา10ตัวจัดการมันธนักปอนธนักปอนธนักปิงธนักบ้านธนักปึง เนี่ย เลยช้างแมมมอส10มันไม่พอเราหัวหน้าก็เรามีแค่นี้ พุ่งมันเฮ้ยมันลุมช้างเราวะนะ เจาะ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 หนึ่งเจาะฉันมีความสุขจริงๆมีความสุขอะไรหัวหน้าเนี่ยมีความสุขไหม มีความสุขมากเลยเอ๊ะ มีความสุขไม่ต้องยอมมาโลกไปมีความสุขอ่ะทุย ไอ้คนนั้นถามว่าเนี่ยโอ้ทนมัน งวงแดงสู้โซ่คาการกล้วยมันรับข้าไปเลย พวกทหารเกลียดการกล้วยแต่หนังถัง รักม่วงแดงเพราะมันเท่กว่าการกล้วย เนี่ย งัดงัดมันโอ้ยอย่าบึ้มพุ่มใส่มัน อย่า ดิพุ่ง เอ้ยเวลาเหลืออยู่ข้างใน เตอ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  พุ่งมัน ช่วยฉันด้วยเพื่อนตอนนี้คิมสัน อย่าใช้ช่วยเองคิมสันเอาฟ้าใต้ฝุ่น ฉันก็ตายแล้ว ช้างเรียกตัวเองนะว่าฉันเหรอเนี่ย เฮ้ยพวกเราชนะแล้วแสดงว่าพวกเราเก่งสินะใช่ ใช่ เย่หัวหน้าบอกใช่ แต่มันไม่ได้มีแค่นั้น มันยังมี กองทัพดีแล้วก็มีช้างแมมมอธด้วยดี นี่ จัดการมันหันนักโตหันนักกอหันนักลิงหันนักวันหันนักลิงมีหมอผีเยอะแล้วก็มีช้างแมมมอธน้อย นี่ อัดอัน ตื้อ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  ตกใจที่ถ้าตกใจได้ไงเนี่ย ดึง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 นี่ ชนตูดเอ้ย งัดเงิน เอือเราจะเพลอีกแล้วบ๊ายบายเจ้าจมูกฝันดีฝันดี